มาตลาด มีลูกชิ้นนะคะ ทายในดือ ขออนุญาตนะคะ คนเยอะมากเลย ดูที่น่ะ เดินกัน กล้วยหอมพับเปอร์ หน่อไม้สด ปลานา หน่อไม้สดนะคะ นี่อะไรอ่ะ ข้าวมันไก่ เท่าไหร่สี่สิบบาทเหรอ
อันนี้สี่สิบอันนี้สามสิบค่ะ
ข้าวมันไก่สามสิบ เด็กก็ชอบนั่นเลยเนาะ อันนี้แมงแมง โอ้แดดซอง แมงแมงทอด โอ้ดักแด้เป็นตาแซ่บแท้ละ
สามจานห้าสิบ
สามจานห้าสิบเตี๋ย
เลือกได้ร่วมได้เลยค่ะ
เป็นตาแซ่บตะมันเห็นเนาะ อ๋ออันนี้เอาให้ชิมสิ พรุ่งนี้วันพระแล้ว มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ พวงมาลัยพรุ่งนี้วันพระ ห้าบาทดิ
บอ เอามันจะเป็นอะไรภาษาโอนกลับมาออกบ้านแป๊บเดียวมันเสียเยอะทำไมสตาร์ทรถใหม่รู้ไหมมันเสียไปขนาดไหน
เจ็ดหนึ่งพะนะ
ออกจากบ้านนี่หรอสุดใจอยู่
โอ้ยปลาทอด ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ยี่สิบสามสิบค่ะ
อันนี้ตัวสามสิบเหรอคะ อันนี้ยี่สิบอันนี้กองเท่าไหร่
กองละห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวดู
ตาจักใบมาตาจักใบเจ็ดหนึ่ง
แจ่วสิบบาทค่ะ
หมูย่างจิ้มแจ่วสิบบาทนะ
ครับร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆเลย กินไหม โทรศัพท์ใครร้อง ของใครล่ะ แคบหมูนะคะ พริกหนุ่ม
มันอร่อยไงแม่
อุ้ยเดี๋ยวปลาเผา มาตลาดกับยายนะคะ นี่ปลาเผา ปลาเผานะคะ ตัวละ ตัวละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ มีหมดเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า